นี่จ้ะ เห็ดมันจะเนาะแต่ว่า บางดอกมันยังน้อยอยู่จ้ะนะ นี่ ดอกป้านกเก็บเลยจ้ะเด้อ นะ เห็ดเหมือนมันไม่ค่อยโดนน้ำเนาะนั่นเน่าอีกต่างหาก โพดโพด้วยนี่ <laughs> กลุ่มแรกจ้ะป้านกเพิ่งเข้ามาเนาะ นี่นะ โอ้ย อันนี้ดอกน้อยๆป้านกจะเหลือไว้ก่อนเนาะ น้อยโพดจ้ะ นะ เอาดอกขนาดนี้ นี่ ได้จ้ะ มาจ้ะ ขยับไปแล้วนี่ มันเคยมีจ้ะ นี่จ้ะเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นไหมเห็นไหม นี่นี่นี่ดอกมันนะ ไป นี่โอ้ยยังมากนี่ไม่ใช่ดอกน้อยๆจ้ะแต่ว่าป้านกจะเอาดอกนี้ นี่ นะ เห็ด แรกของปีเนาะจ้ะเนาะมันจะเป็นดอกแบบนี้แหละจ้ะมันไม่ค่อยใหญ่ ต้องรอฝนโอ้ยยุงกัดหัวป้านก โอ้ยขอโทษขอโทษ นะ ดอกนี้เอาซะเถอะ นะนี่ทิ้งไว้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ นะยังมากจ้ะเห็นเด้อ นี่นี่นี่ก็แม่น นี่จ้ะ น่ะ แม่นหมดจ้ะ นู่นนู่นนู่นอีกนี่นี่นะนี่นะ ได้เห็นนู่นก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปแอบกันด้วยจ้ะ โอ้ย กำลังหน่อยๆนิดๆป้านกก็จะกลัวจะเหยียบตรงนี้จ้ะแป๊บนึงแป๊บนึงนี่นี่นี่ นี่นะ ดอกเล็ก นั่น ดอกน้อยโพด ดอกนี้มาแล้วก็เอาที่ต้นนอกจ้ะ นะ ดอกน้อยไว้ก่อน นี่ นี่จะดอกน้อยๆจ้ะ เดี๋ยวขยับมานู่นอีก แต่ว่า คือดอกน้อยแท้ น่ะ นี่จะดอกน้อยจ้ะ เหลือไว้เนาะ เดี๋ยว เอาสองดอกนี้ น่ะ นี่จะดอกน้อยป้านกจะเอาดอกนี้ นะ โอ้ย ขออภัยค่ะ มุมกล้องมันไม่ค่อยดี โอ้ยหนึ่งเอ็กหนึ่งเอ็กป้านก นู่นน่ะเหลืองเต็มเลยจ้ะ โอ้ย น่ะ นี่จะดอกน้อยพี่น้องเอ้ย ให้ฝนตกใส่มันจักหน่อยนะจ๊ะเนาะ นี่นะ น้อยก็น้อยโพด อันนี้ไว้นี่แหละจ้ะ เดี๋ยวลุงอ้วนก็มาจ้ะ แต่ว่าลุงอ้วนถึงไข่ก็เลยให้เดินตามทางเนาะ เดินไปถึงนู่นแล้วจ้ะ เดี๋ยวตามลุงอ้วนไปเนาะจ้ะเนาะ เจออีกแล้วจ้ะ ที่เก่าป้านกเคยเก็บตรงนี้เนาะ น่ะ เห็ดเหลือง ป๊าด ดอกไม่ค่อยใหญ่จ้ะ ดอกน้อยคือเก่า แต่ว่าพอได้อยู่เนาะ น่ะ น่ะ เต็มเลยเนาะ เดี๋ยวป้านกเก็บกันเลยจ้ะเด้อ ป้านกจะเลือกเอาเนาะจ้ะเนาะ เลือกเอาแต่ดอกที่มันเชิงใหญ่ นี่ น่ะ นี่ ดอกได้อยู่จ้ะ น่ะ นู่นเอาดอกนี้ น่ะ โอ้ย ดอกน้อยดอกนิดไปก่อนเนาะ น้อยโพด นี่จ้ะ เดี๋ยวอีกสัก 3-4 วันป้านกจะมาใหม่ แถวบ้านป้านก ไอ้ฝนมันไม่ค่อยตกจ้ะ มันตกมาอยู่ แต่ว่าตกแบบเป็น มันไม่ได้ตกหมดวี่หมดวันนะจ้ะ ตกมาชานึงแล้วก็หาย เนี่ยเต็มเลย ดอกนี้ นี่เชิงดอกใหญ่ค่ะ ดอกนี้ น่ะ เต็มเลยจ้ะ เดี๋ยวค่อยไป นี่ ดอกน้อย เดี๋ยวเอา น่ะ เต็มเลยจ้ะ เอาเหลือไว้เนาะ เดี๋ยวขยับ ขยับ นี่ ดอกนี้จ้ะ อุ้ย ขาด ขาด เดี๋ยว ขยับมา ขยับมา นี่ เอาได้ไหมเนี่ย ดอกน้อย ไปก่อนนะจ๊ะเนาะ นี่ เอาดอกนี้ นะ อันลากยากก็เพราะลากยาก ขยับมา ต้องทับไป จะไม่ค่อยถนัด นี่ นั่น นี่หนูนี่ไว้ก่อนจ้ะ น้อยๆ นิดๆ นี่นะ ป้านกเก็บได้กองเนาะ เฮ้ย ป้านกเจอแล้วจ้ะ นี่ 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 เห็ด ตรงนี้เห็ดสวย แต่ว่ามันไม่ค่อยขึ้น แต่ก่อนน่ะ ขึ้นดีๆ เพราะว่าตรงเนี้ย หมูมันดุดจ้ะ ให้ดู นี่นะ เดี๋ยว นี่ เดี๋ยว นี่นะ จะว่าพูดเล่น หมูดุดจ้ะ รอยหมูมันดุดเนาะ ปกติเนี่ยจะขึ้นเต็มอยู่ใต้ต้นสน นี่นะจ้ะ แต่นะ อันนี้ดอกน้อย เก็บไปก่อน จ้ะ ลูกเห็นแล้ว เห็ดเหลืองมาแต่ไกลนะ ได้เห็น แต่ว่า เนี่ย อุ้ย หลายดอกจ้ะ นะ เต็มเลย นั่น น่ะ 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 นู่นอีก เดี๋ยวป้านกเก็บกันเลยจ้ะเด้อ นี่จ้ะ ยังไม่ทำไมเลย ขึ้นมาแล้ว นี่ อุ้ย ฉีก เดี๋ยวป้านกกองไว้ ตรงนี้เห็ดงาม ป้านกจะเอาให้หมด นี่ นะ อุ้ย อุ้ย โทษที โทษที นะ แต่ว่าเห็ดมันแห้งแล้วจ้ะเนาะ โอ้ย บ่ถนัดเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ ดอกน้อย แต่ก็เอาคือเก่า นะ เดี๋ยวขยับ เนาะ โอ้ วันนั้นป้านกก็มา เมื่ออาทิตย์ก่อนนู้นน่ะ แต่ว่าไม่มีเห็ดจ้ะ มันยังไม่ขึ้นเนาะ แต่ว่าวันนี้มาข้างท่งข้างทางก็ขึ้นเป็นตุ่มน้อยๆ เยอะเลยจ้ะ นี่ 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 อีก เห็ดถ้ามันมีในป่า ถ้าเราเจอข้างทาง ไม่ว่าเห็ดอะไร เห็ดแบบหลายๆ ชนิด ถ้ามันขึ้นข้างทางแล้ว แสดงว่าในป่ามันก็มีจ้ะ เห็ดอะ แต่ถ้าข้างทางมันไม่มี ในป่าก็ไม่มีจ้ะ นี่ เห็ดผึ้งก็คือกัน ถ้าเห็นตามข้างทางขึ้นนี่ โอ้ แม่น แม่นโลดจ้ะ ในป่ามันต้องมี นี่ ป้านกก็จะจกเอา จกเอาคือเก่าเลยจ้ะ นะ เฮ้ย เดี๋ยว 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 ขยับ ขยับ ดอกน้อยๆ นิดๆ ป้านกกลัวเหยียบมันจะเหลือไว้ก็มี นะ นี่ นะ โอ้ย ไอ้ยา โอ้ย มันอุ้ยปุ้ยเลยแหละ เหยียบมันเนี่ย นะ จะว่าเล่น นี่จ้ะ นะ มันกิน อันนี้ไม่เอานะจ๊ะเนาะ นะ ไต้หญ้าเนี่ยจ้ะ เยอะเลย เดี๋ยว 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 เอานี่ก่อน นี่ก็ไต้หญ้าจ้ะ นี่นะ นี่จ้ะ โอ้ย เมื่อกี้ลุงอ้วนโทรมา เดินไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้ ลุงอ้วนโทรมาบอก โอ้ย เนี่ยจ้ะ ดอก นี่นะ นี่อีก ลุงอ้วนถึงไข้จ้ะ เป็นไข้ ก็เลย อุ้ย นั่น ขึ้นมาแล้ว นั่น เน่าอีกต่างหาก ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะไปรอกับรถ ก็เลยก็เก็บเห็ดต่อเนาะ โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ไม่ค่อยถนัดเนาะจ้ะเนาะ นี่ เนี่ย นี่อีก นะ ดอกน้อย โอ้ย เดี๋ยว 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 ขยับจ้ะ เนี่ย เห็ดเยอะจ้ะ แต่ว่าดอกมันไม่ใหญ่ เดี๋ยว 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 ติดกิ่งนี่ ถ้าป้านกขยับนะ ดอกน้อย โอ้ย นั่น เนี่ย หญ้า ติดหญ้า นั่น นี่มันปุ้ยคือเก่า นี่ มาจ้ะ ดอกเห็ด น่ะ จกออก จกออกเด้อจ้ะเด้อ นี่ นี่จ้ะ โอ้ย ว้าย เห็ดหลาย นี่นะจ้ะ เห็นเลย เนาะ นี่ มันก็แม่นจ้ะ แม่นจ้ะ ตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก่อนก็แล้วกันนะจ้ะเนาะ นี่นะ นี่ โอ้ รากหญ้านะ ขาดแล้ว รากหญ้าเวลานั้นเรามองไม่เห็นมันเนาะจ้ะเนาะ เนี่ย นี่อีก นี่ ดอกนี้งาม เดี๋ยว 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 อุ้ย หัก ได้ครึ่งนึง โอ้ย เสียดาย ขายาว โอ้ย ยุงกัดหน้า โอ้ย นี่ ยับมาจ้ะ นี่ เดี๋ยว เอาดอกนี้ก่อน อุ้ย อีกแล้ว มือโดนกล้อง นั่นน่ะ ตรงนี้จะชุ่มๆ นะจ๊ะเนาะ นะ ขายาว เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึง บางทีถือกล้องไม่ถนัดเนาะ ต้องขยับต้อง นี่จ้ะ ดอกเห็ด นี่ วางไว้ก่อน บางทีตามองเห็ดกล้องก็เลยเห็ดเด้งไอ้เด้ง โอ้ย นี่นะจ๊ะ น่ะ เต็มเลย นั่น นี่อีก นั่น นี่นะ เต็มเลย โอ้ย อันนี้ไว้ก่อน ดอกน้อย ดอกน้อยๆ ป้านกจะไว้ก่อน น่ะ ขาดแล้วพี่น้องเอ้ย ถ้าหญ้าแบบเนี้ย เวลาเราถอนมันขึ้นมา เรา รากหญ้ามันจะแบบไอ้นี่เอาไว้เนาะ นั่น น่ะ นี่ ขยับมาอีก มันจะเนาะ โอ้ย ยุงกัดป้านก นี่ ไอ้ยา โอ้ ดอกงาม น่ะ น่ะ ดอกเห็ด นี่ ดอกน้อย เอาซะเถอะ นี่ นี่ นี่ใส่ นี่นะ คนถือกล้องป่วย <laughs> ป้านกต้องถือกล้องนะ โอ้ ขายาว ปกติลุงอ้วนก็ทำมาด้วยกัน ลุงอ้วนจะถือกล้องให้นะ นี่ เถาะ ขายาวๆ นี่ดอกน้อยไว้ก่อน มีอีกน่าจะเนาะ นี่นะ ข้ามไปนี่ ตรงนี้หลายดอก โอ้โห เลือกเอาดอกนี้ก่อน มันเคยขึ้นตรงไหน มันก็จะขึ้นตรงนั้นเลยจ้ะ เห็ดเนี่ย ป้านกก็เดินตรงมันเลยเนาะ น่ะ ไม่ต้องเดินหาให้มันยากจ้ะ โอ้ย เอาไว้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ นี่นะ โอ้ย ดีมาก คือดอกน้อยๆ จ้ะ เดี๋ยวค่อยมาดูใหม่ นี่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวๆ นะ ดอกเห็ด มาให้ดูจ้ะ สภาพป่าเนาะ นี่ จะเป็นป่าแบบนี้จ้ะ ป่าแบบนี้มันไม่ค่อยมีเห็ดผึ้งเด้อจ้ะเด้อ มันจะมีแต่เห็ดเหลืองจ้ะ ถ้าป่าเห็ดผึ้งมันจะเตียนๆ หน่อยเนาะ นี่ มาเก็บเห็ดจ้ะ นี่นะ โอ้ย รอยไหนกัดอีกแล้วนะ โอ้ย หมด โอเค พี่น้อง นะ โอ้ย จักเนี่ยมุ่นอุ้ยปุ้ย ทั้งหญ้าทั้ง โอ้ย โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวนะ นี่นะ โอ้ย ตาย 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 สนุกตาย ยุงกัด นี่ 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 นี่จ้ะ นี่อีกดอกนะ นี่ก็แม่นจ้ะ แต่ว่าไว้ก่อนเนาะ ไว้โพด นู้นก็แม่นจ้ะ นะ ได้เห็น เห็นไหมนะ นะ นั่นก็ใช่ ไว้ก่อนนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะ ป้านกเห็นอีกแล้วจ้ะ ตรงนี้มันเคยขึ้นจ้ะ ตรงเนี้ย เห็ดขาอวบ นี่ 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 หลายดอกจ้ะ นี่ โอ้ย น่ะ แต่ว่าได้ไหม ได้ไหม โอ้ย รอยไหนมันมา จักรอยไหน สัตว์มันมาคุ้ยมาเขี่ย นี่ ตรงเนี้ยขาอวบจ้ะ เห็ดเนาะ แต่ว่าป้านกว่าเห็ด นี่จ้ะเนาะ ไม่ออกไหมเนี่ย ดอกน้อยดอกนิดนะ เดี๋ยวๆ เห็น กิ่งมันก็พอกิ่งไม้ด้วยเนี่ย นี่เนาะ เห็ดงามจ้ะตรงนี้ โอ้ นี่ เนี่ย ดอกน้อยมัน เดี๋ยว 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 ขยับมา ขยับมา นี่ ตรงนี้ดอกน้อยนะ ไปขยับ เดี๋ยว นี่ พี่น้องเอ้ย ดอกน้อยตรงนี้เยอะ เยอะนะ นี่ ดอกน้อย เต็มเลย ป้านกจะเอาไว้ก่อนเนาะ เอาแต่ดอกไหนที่เอาได้ เนี่ย นะ นี่ก็ดอกน้อย เดี๋ยว มันเคยลามไปถึงตรงนู้น นี่ ขยับลงมาจ้ะ นี่ จักอะไร นั่นแห้งจนจ้ะ นั่น น่ะ นี่ นี่ก็แม่นจ้ะ แต่ว่าเอาไว้ก่อนเนาะ นี่ นี่ อีก โอ้ นี่ นี่ก็ใช่จ้ะ นี่ โอ้ เห็นแล้ว มีอีกไหม ดูสิ นู่น ตรงนู่นดอกนึง เดี๋ยวป้านกไปเอาก่อน แป๊บนึง แป๊บนึง อุ้ย ใช่ไหม ใช่จ้ะ นี่นะคะ ดอกเดียว เดี๋ยวขยับมาจ้ะ นี่ นี่ นี่อีก อีกแล้ว โอ้ย นี่ นะ ดอกเห็ดจ้ะ เดี๋ยว เดี๋ยว นี่อีกดอกนึงจ้ะ โอ๊ย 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 ยุงกัด นั่น น่ะ นี่อีกดอกน้อยเอาไหมเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยว นิดหน่อยโพดมันจะนกไปก่อน ถ้าฝนตกใส่มันแป๊บเดียวจ้ะ มันใหญ่ ที่ป้านกได้เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ป้านกเจออีกแล้ว ตรงนี้มันเคยขึ้นนะจ๊ะเนาะ เนี่ย เคยขึ้น เคยขึ้นดอกสวยๆ นี่ โอ้ ดอกสวยอยู่จ้ะ น่ะ เห็ดตรงเนี้ยดอกสวยแล้วก็ขาอวบ นั่น มันจะดอกงามๆ จ้ะ น่ะ นี่ ดอกน้อยก็เอานะจ๊ะเนาะ โอ้ย ยุงกัดอีกแล้ว น่ะ ดอกงามงามจ้ะ น่ะ ว่านี่ ดอกน้อยมันไว้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวขยับมา ขยับมา โอ้ย หลายดอกอยู่จ้ะ นี่ น่ะ เจาะคือเด้อ นี่ นี่ ดอกน้อยมัน น่ะ นี่ นี่อีกดอกนึงจ้ะ โอ้ย สองดอก นะ ดอกงาม มีอีกไหม ป้านกปิดก่อน นี่มาอีกจ้ะ ทางนี้ โอ้ หลายดอก นี่จ้ะ โอ้ย ป้านกเหยียบก็มี ตายแล้ว เหยียบเห็ด นี่ น่าจะ น่ะ ถ้ามันบานเด้อ ตรงนี้ ดอกใหญ่ๆ ป้านกเคยได้ตรงนี้แหละ หมู่นึงเต็มกะต่าจ้ะ ดอกมันใหญ่ นั่น นี่นะ นี่ นี่นะ โอ้โห ดอกงามจ้ะ นะ โอ้ย เดี๋ยว นี่อีก อันนี้ติดรากไม้ รากหญ้านั่น เอาสิลองดู ไม่มีอีกจ้ะ เดี๋ยวขยับ ขยับ ป้านกเหยียบแตกแล้วดอกนี้ นี่นะ นี่ งามจ้ะดอกนี้ น่ะ แตกจ้ะ น่ะ นี่ ดอกงาม สองดอก นี่อีกจ้ะ นี่ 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 เดี๋ยว เดี๋ยว ป้านกต้องขยับขา นี่จ้ะ น่ะ นี่ นี่ แตก ฝั่งนี้อีกจ้ะ เดี๋ยว เดี๋ยว น่ะ ไม่เห็นดอกมัน นี่ โทษที โทษทีนะ นี่ดอกน้อย น่ะ หมดจัง น่าจะหมดแล้วจ้ะ ดูสิ หมดแล้วจ้ะ จ้ะ ป้านกเก็บจักกี้จ้ะ แต่ว่าดอกมันยังน้อยจ้ะนะ เยอะๆ เห็ดป้านกเหลือไว้เต็มเลย แต่ว่า เดี๋ยวอีกสัก 2-3 วันก็ได้จ้ะเด้อ จะพามาเก็บใหม่นะ อันนี้เห็ดเหลือง จะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งเนาะ นี่นะ สีมันจะไม่เหลืองมากนะ เต็มเลยจ้ะ เต็มเลยนะ จะให้ดูเด้อ เต็มในเต็มหนึ่งจ้ะ นะ เต็มเลย เดี๋ยว เดี๋ยว นี่เมียนจ้ะ นี่นะ ได้ไหม น่ะ เลือกเอาแล้วกันนะจ๊ะเนาะ แต่ว่าขามันอวบอยู่ น่ะ ใช่หมดจ้ะ น่ะ เต็มเลย เอาป้านกจะเหลือไว้เนาะจ้ะเนาะ ไปเก็บวันหลัง ป้านกจะกลับบ้านแล้ว มาเจออีกหน่อยหนึ่งจ้ะ เนี่ย นี่ โอ้ย ขาน้อย <laughs> นั่น ขาน้อยๆ จ้ะ น่ะ พอเราได้เก็บขาอวบๆ แล้วมาเก็บขาน้อยก็ โอ้ยเนาะ <laughs> แต่ก็เอาคือเก่าจ้ะ นี่นะ มันเป็นสีคือเก่าอีกแล้ว นี่ ดอกคือดอกนะจ๊ะเนาะ หนักเต็มเลยจ้ะ แต่ว่า นี่ น่ะ เยอะๆ จ้ะ เห็ดน่ะ แต่ว่าป้านกทิ้งไว้ เหลือไว้จ้ะ เดี๋ยวค่อยมาเอาเนาะจ้ะเนาะ นี่นะ นี่ก็ดอกมัน ดอกนี้ นะ จะให้ดูจ้ะ แต่ป้านกจะเหลือไว้เนาะ นะ เชิงเย็นจ้ะ ตอนนี้ป้านกได้เยอะแล้ว แต่ว่ามันเชิงค่ำได้จ้ะ นะ เนาะจ้ะเนาะ นี่ บรรยากาศประมาณ 5-6 โมงเย็นจ้ะ แต่ว่าตะวันยังสูงอยู่เนาะจ้ะเนาะ ช่วงนี้ก็ตะวันจะขึ้น เอ้ย ตะวันจะตกประมาณ 4 ทุ่ม 3 ทุ่ม 4 ทุ่มจ้ะ นี่ป่าเห็ดป้านกนะจ๊ะเนาะ จ้ะ ผลงานป้านกวันนี้เนาะจ้ะเนาะ ได้เกือบเต็มกะต่าน้อยจ้ะ ถ้าป้านกเก็บก็คงจะได้เยอะกว่านี้เนาะจ้ะเนาะ ไปกลับบ้านกันจ้ะ ลุงอ้วนรอป้านกละ เดี๋ยววันหลังป้านกมาใหม่เนาะจ้ะเนาะ เหลือไว้เต็มเลย มาเก็บให้ดูใหม่จ้ะ